อ๋อ จุรีครับ วันนี้เรามาเกี่ยวข้าวเนาะ โอ้ บรรยากาศดีมากเลย บ่อแก้วของเรา อ๋อ จุรีไปเอาเคียวมากะ อย่าให้จุรีรอสักหน่อยนะครับ อันนี้ข้าว อันนี้ข้าวเนาะ อันนี้จุรีดิสลิเนาะ ดูครับ วันนี้เรามาเกี่ยวข้าว เพราะว่าข้าวนี่อันดับหนึ่งของชีวิตเราเนาะ ถ้าไม่มีข้าวเราก็อยู่ไม่ได้ ใช่ไหมจุรีครับ ไม่มีข้าวอยู่ไม่ได้เนาะ ข้าวครับ ข้าว วันนี้มาเกี่ยวข้าวครับผม ไม่มีข้าวก็อยู่ไม่ได้ ทุกวันนี้เรากินข้าว เพราะฉะนั้นเราต้องปลูกข้าวกินนะครับ อันนี้ข้าวนาครับผม พันธุ์อะไรไม่รู้ รู้แต่ว่ามันคือข้าวเนาะ နံၤညါလဲၤကူဘုနီၤ, လဲၤကူဘု, ကူဘုခါဘုဆံၣ်နီၤ, ဘုလဲၣ်မံၤလဲၣ် ယလဲၣ်တီတဘၣ်ဘၣ် နကွၢ်ကွၢ်, အမံၤဒ်လဲၣ်နီၤ, အမံၤလၢ အမံၤကန့ၢ် အမံၤ ဒါလီၤစၢ်, အမံၤဆဲးထၢၣ် အမံၤနီၤ လၢချီတီတဘၣ်, အမံၤဒ်လဲၣ်တီတဘၣ်, ไม่รู้จักชื่อนะครับ วันนี้เรามาเกี่ยวข้าวหลายคนครับ จุรีเนาะ โอ้ จุรีไม่สบายครับวันนี้ ကူမၤဘုဘျုးဂၤညါ, မုၢ်နီၤလီၤကီဒိၣ်နဂၤ ကၢ်ဝဲจุรีဒ်စလံဒီး, ဟါ, တဲจุรี จุรีတဲဝဲ စးလီၤစးမၤတဂၤ, မ့ၢ်ဧါ, စးလီၤလၢအဝၤတအိၣ်ဘၣ်, အဝၤမိၢ်တအိၣ်, အဝၤမိၢ်စးရဘီဘူၣ်, စးဝၤကမၤသံ.